สวัสดีครับ วันนี้ผม กรชัยนะครับ ผมกรชัยจากช่องกรชัยสร้างบ้าน JO1 Official นะครับ ผมเป็นลูกศิษย์ของบอสโจนะครับ JO1 นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มาทำการแสดงที่เคหะบางพลีนะครับ เลยมาทางทิศใต้ประมาณสัก4 กิโล 4-5 กิโลนะครับ วันนี้ทีมงาน ตั้งเวทีจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ประมาณ บ่ายสองบ่ายสามนะครับบ่ายสองบ่ายสามนะครับ เดี๋ยวไปดู หน้างานกันเลยนะครับ ก็ติดฉากนะครับ ติดฉากติด อุปกรณ์ ไฟนะครับ แล้วก็จอ LED กำลังตั้งอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับผม เอาไปดูใกล้ๆนะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ จากเมื่อคืนนะครับ ผมพาไปที่ ลาดกระบังนะครับ ที่ลาดกระบังก็ มีฝนลงมานิดหน่อยนะครับ ส่วนที่ วันนี้ที่ เคหะนะครับ เคหะบางพลีทำการแสดงที่เคหะบางพลีนะครับ ทีมงานก็ ติด อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีเพชรขึ้นไปแล้วนะครับ เพชร ครับ ทีมงานของบ่าวตุ้ยนะครับ เมื่อสักครู่ผมก็เจอบ่าวตุ้ยที่เซเว่นนะครับ ทักทายกันเรียบร้อยนะครับ เป็นกันเองมากนะครับบ่าวตุ้ยครับ พรุ่งนี้ก็จะไปทำการแสดงที่บ่อวินนะครับ วันนี้อยู่ที่เคหะบางพลีนะครับสำหรับผู้ที่อยู่โซนนี้ครับ ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ วันนี้มาพักผ่อนนะครับ อิริยาบถ ปลดปล่อยนะครับ วันหยุดสุดสุดสัปดาห์นะครับ มาชมแสงสีเสียงนะครับ จาก ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ของบอสโจและเฮียหน่อยนะครับ มาครับมาชมกันนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านข้างอีกด้านนะครับ ครับนี่สดๆนะครับ สดๆหน้า เวทีเลยนะครับ เมื่อวานผมก็ มาถ่ายนะครับ ที่ลาดกระบังนะครับ วันนี้ลุยต่ออีกครับที่เคหะบางพลีนะครับ ชมทีมงานกันระยะใกล้เลยนะครับ ที่เบาตุ้ยนะครับ ทีมงานก็นอนพักผ่อนกันนะครับ ทำคานนะครับติดคานกันแล้วเริ่มดึงลอกเดี๋ยวสักพักช่วงเย็นก็จะ ติดตั้งกันอีกทีนะครับช่วงนี้ก็ตามสเต็ปของเขานะครับ ด้านหลังก็เป็น ที่พักของ พวกศิลปินนะครับ นักร้อง แล้วก็แดนเซอร์นักแสดงบนเวทีนะครับ ส่วนทีมงานคอนวอยทีมงานจองานฉาก สังกะสีก็ล้อมรั้วไว้แล้วนะครับ ติดล้อมรั้วไว้นะครับแต่ดูแคบๆหน่อยนะครับเมื่อวานเราดูเครื่องบินนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิวันนี้ก็เห็นอีกแล้วเครื่องบิน อันนี้เป็นแนวขึ้นนะครับ มาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ คิดว่าวันนี้น่าจะเต็มแน่นอนนะครับถ้า เห็น คลิปนี้แล้วก็ มานะครับมาชมการแสดงสดๆครับดนตรีสดนะครับของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับมาจาก มหาสารคามนะครับ ทีมงานคุณภาพจริงๆนะครับ ติดตั้งรั้ว สังกะสีเรียบร้อยครับผม แน่นเลยครับน่าจะแน่นขนาดเลยนะครับเนี่ย แน่นรั้วสังกะสีแน่นอนครับมานะครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับมาเที่ยวกันนะครับ หรือว่าดูในไลฟ์ของผมได้นะครับแต่ผมก็ไม่สามารถถ่ายเวที กลางให้ได้นะครับเพราะว่า ติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ ถ่ายด้านข้างนะครับ ผมกรชัยนะครับกรชัยสร้างบ้านนะครับ เป็นลูกศิษย์ของบอสโจนะครับ กรชัย JO1 Official นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับมีคลิปเกี่ยวกับการดูคอนเสิร์ต การสร้างบ้านนะครับ ฝากติดตามนะครับกด ไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับ โอ้มันสูงมากเลยนะครับ เวทียิ่งใหญ่จริงๆนะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ส่วนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ใกล้จะเปิดวงวันที่ 21 เดือนกันยายนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ซุ่มทำเวทีมีชุดมีการแสดงครับซุ่มกันอยู่นะครับ ก็จะให้ทาง แฟนคลับนะครับ ตื่นเต้นนะครับ เห็นเครื่องบินนะครับเครื่องบิน บินฝ่าผ่านสนามบินน่านฟ้า ของประเทศไทยนะครับสุวรรณภูมิ เดินไปดูอีกด้านนะครับ พี่บ่าวตุ้ยนะครับ ทำงานแข่งขันนะครับพี่ยาว ดูเวทีนะครับ ด้านล่างก็นอนพักผ่อนกันนะครับ ทีมงานจอ LED นะครับก็ ติดตั้งนะครับติดตั้งแล้วก็ เตรียมขึ้นดึงลอกขึ้นคานนะครับของทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรา เดินไปดู เขาทำงานกันนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์วันนี้ที่ สวัสดีครับ น้องปอมแปมครับ ตรงนี้ก็ทะลุตลาดได้นะครับแต่เขาก็เดี๋ยวเขาคงปิดนะครับ อีเซเว่น น้องปอมแปมกำลังสัมภาษณ์อยู่ ครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องกรชัยสร้างบ้าน JO1 Official นะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ